สวัสดีครับพบกับรายการ Storm Channel นะครับ วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ MC-ZOOM SEASON2 นะครับ เข้ามาในเซิร์ฟอย่างแรกก็คือต้อง Register นะครับ สามารถอ่านที่ป้ายนี้ได้ก็คือ พิมพ์ว่าทับ Register ตามด้วย password ของคุณอะไรก็นะครับ เมื่อ Register เสร็จแล้ว ถ้าเราออกเกมเข้าใหม่นะครับ ก็ต่อไปก็ต้องพิมพ์ว่าทับ login ตามด้วย password นะครับ โอเค ขออนุญาตปรับตอนเช้านะครับ ออกมาก็จะเจอสองทางนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น warp zone นะครับ warp zone แรกกับ warp zone 2นะครับ เราจะไปชม warp zone แรกกันก่อนนะครับ Go to warp zone นะครับ กระโดดลงไปแล้วครับ ประตูนี้ก็คือประตู warp ไป enchant นะครับ ส่วนประตูนี้คือไป admin shop นะครับ อันนี้ก็คือเก็บตังค์นะครับ หรือฆ่า monster นะครับ อันนี้ก็คือ free item ส่วนตรงนี้ก็คือที่เดิมนะครับ enchant มีทั้งหมด4ประตู warp โอเคครับ ต่อไปก็ไปที่ warp zone 2นะครับ เอามาในเซิร์ฟครับ ควรพิมพ์ PvP off ไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการโจมตีจากผู้เล่นอื่นนะครับแต่ในเขต spawn นี้ได้ตั้งไว้ว่าไม่สามารถตีกันได้นะครับ อันนี้ก็คือ warp zone 2นะครับ ตรงนู้นก็คือ home zone นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือป่าไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม PVP นะครับ อันนี้ก็คือ Nether ครับ จะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ไปชม home zone นะครับ คือประตูนี้รอสักครู่นะครับ นี่ครับ Home Zone ตรงนี้ก็เป็นจะมีหุ่นไททันนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะมีบันไดขึ้นมา ที่เห็นสองฝั่งนี้ก็คือตัวอย่าง Home Zone ขนาดปานกลางนะครับ ก็คือ 21 คูณ 21 นะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถออกแบบเองได้หมดนะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็น Home Zone 31 คูณ 31 นะครับ ก็ตกแต่งเองได้หมด แล้วก็จะมี Home Zone อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถเอารูปบ้านนะครับ ให้ staff ว่า จะสร้างบ้านให้ตามรูปนะครับ แต่คิดราคาสร้างบ้านเพิ่มนะครับ ส่วนนี้ก็คือประตูนะครับ ไปกิจกรรม Q Ender Dragon นะครับ จัดกิจกรรมนี้จะจัดทุกวันเสาร์นะครับ โอเคครับ ส่วน Home Zone Show ก็มีแค่นี้นะครับ กลับไปที่ Spawn นะครับ ส่วนตรงกลางมันจะมีป้ายบอกนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายก็คือ Admin Shop นะครับ นี่ครับก็คือป้าย MC Zoom Shop นะครับ ของนี้จะขายแพงก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้หาตังค์ง่ายนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ เราขึ้นไปดูชั้น2ก็คือ อาวุธนั่นเองครับ ตรงนี้ก็คือแพ็กเกจปืนนะครับ ก็ชิ้นละ150นะครับ ถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจก็จะได้5ปืนครับ 500ครับ ปืนละ100ส่วนตรงนี้ก็คืออาวุธ Enchant All นะครับ ราคา 750 ทูนะครับ ตรงนี้ก็คือของเพชรนะครับ ไม่ Enchant นะครับ ในราคา 150 ทูนะแต่ป้ายเขียนผิดนะครับ ตัวตรงนี้ยังไม่สร้างนะครับ ขึ้นไปดูที่ชั้น3เลยครับ ชั้น3ก็จะเกี่ยวกับบล็อกแล้วก็ protect นะครับ บล็อก protect ส่วนบล็อก protect จะมีอยู่4มุมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ protect แรกนะครับ MC Zoom Shop นะครับ บล็อก protect ขนาดอ่านได้ตรงนี้นะครับ 11 คูณ 11 ถ้าใครที่ไม่มีตังค์นะครับ สามารถซื้อในราคา50 ทูนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเซิร์ฟนี้หาตังค์ง่ายครับ โอเคต่อไปไปที่ด้านขวานะครับ ไปอ่านป้ายตรงกลางนะครับ เมืองก็คือ board list นะครับ จะก็บอร์ดของเซิร์ฟเวอร์ประกาศต่างๆนะครับ มาดูจากนี่ครับ นี่คือบอร์ดทั่วไปนะครับ ป้ายแรกก็เขียนว่าวันที่ 27 นะครับ จะมีกิจกรรมใหญ่เป็นวันเกิดของแอดมินนะครับ แอดมินใหญ่ก็คือแอดมินซูมนั่นเองครับ ส่วนตรงนี้ก็คือแอดมินใหญ่นะครับ คือแอดมินซูมนะครับ อันนี้คืออัลฟานะครับแอดมินรองแอดมินนะครับ อันนี้ staff เนนะครับ คนที่นี้ก็คือรับนะครับ รับ staff 2คนนะครับ อันนี้ก็คือบอร์ด donate นะครับ ยศต่างๆ VIP 7 วันนะครับ 50 ทู VIP 17 วันนะครับ 150 ทูนะครับ อันนี้ก็คือ Super VIP 17 วัน 250 ทู staff ถาวรนะครับ 500 ทู ก็ขาด2ตำแหน่งนะครับ อันนี้คือหัวหน้า staff ก็คืออัลฟานะครับ อันนี้ก็คือ donate กันนะครับ AK 47 ก็คือ 150 ทูนะครับ แล้วก็ระเบิดแฟลช64 ลูก 50 ทูนะครับ อันนี้คือตัวอย่างปืนนะครับ สามารถดูได้ที่ช็อปชั้น2ก็ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี่ก็คือปืนบาซูก้า 150 ทูโอลิมเปีย 150 ทูนะครับ T เท่ากับ True Money นะครับ อันนี้คือสมัครเป็น DJ นะครับ ก็คือจ่าย 150 ทูนะครับ ต่อเดือน ขอคนที่มีไมค์นะครับ ที่จะสมัครเป็น DJ นะครับ เว็บไซต์ของเรา ตัวนี้ก็คือกับ free item นะครับ ก็แถวนี้จะเป็นอาวุธ แล้วก็อาหาร แล้วก็เมล็ดปลูกพืชต่างๆนะครับ นี่ครับ ได้เมล็ดข้าวสาลีมานะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามแบบที่แจกของก็คือเป็น MC-ZOOM EXP นะครับ เป็นที่ไม่แจก EXP นะครับ 50 ทูสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ นี่คือ enchantment นะครับ วิธี enchant คือถืออาวุธมานะครับ คลิกขวาที่นี่ครับ ตัว enchant วางอาวุธที่เราต้อง enchant ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือ blacksmith นะครับ หรือซ่อมของนั่นเอง ก็ร้านนี้ใช้ได้สำหรับ VIP ขึ้นไปนะครับ ก็คือถ้าอาวุธพัง ถ้าเกือบพังจริงๆนะครับ ถือมาแล้วก็อาวุธไว้ ถืออาวุธไว้แล้วก็คลิกขวาที่ป้ายข้างบนนะครับ blacksmith มันก็จะซ่อมของเองนะครับ ข้างหน้านี่คือดูเวลานะครับ เป็นหุ่นสงกรานต์2ตัวนะครับ ยืนแล้วก็มีนาฬิกา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ